เลิกศึกษาต่อ
สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเพชรวันนี้อยู่กับกร
มึงได้มึงได้อะไรนะ มอไซค์ป่ะ มึงได้มึงได้อะไรมหาลัยน่ะ
ท่านกาอีกแล้ว วันนี้ผมจะมาเกรียนคนในโหมดหมาป่าเดียวดายโดยต่อยหัวมันแน่งเลยนะทุกคนครับ ประมาณนั้นนะครับไปครับ
เปิดห้องหนึ่งห้องไหนเดือนหนึ่ง ไม่เอา
เรามาใส่ชุดแต่จะมาหัวแตกครับผมแต่ถ้ามันได้หมวกสามก็คือกูต้องแตะสองหมัดเหมือนเดิม ฮ่าเหนื่อยใจว่ะ
ไหนมึงได้คะแนนไหนวะ
ผมไม่รู้ว่ามันจะมาทางไหนนะผมขอ
คนอื่นเขาทำอย่างเดียวเขาก็เล่นอยู่
ซื้อปืนพกลูซี่ไว้ป้องกันตัว
แต่มึงเยอะขนาดมึงไหนขนาดไหนคนอื่นคนอื่นเขาเอาข้อมูลโคตรเยอะ
นิดหน่อยละกัน คือแบบ ถ้าผมถ้ามันไม่ไหวผมจะใช้
อืม ไหน
ไม่เล่นฝั่งนี้ว่ะ ไม่เล่นฝั่งนี้หรือเปล่า
มามาหาวิทยาลัยอะไรบ้างอ่ะ
มันอยู่ไหนวะ
อ่ะมหาวิทยาลัย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว ให้กล้าเหมือนกันนี่หว่ากล้าเหมือนกันนี่หว่า หัวหัวปั๊บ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 นี่ลำแรง
ได้
อัด
นี่เหรอ
อีชิบ
อ๋อ
จังหวะนี้ ยิงจุก
นะ ก็เข้ามา
โอ้โหกูตาย
คนเยอะ เยอะขนาดไหน
โอเคทางขวาครับ โอเคครับโอเค
มหาวิทยาลัยกีฬา
เอาเข้ามา เอาไฮไฮไลท์เหรอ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 
นี่เป็นอะไรกีฬาเป็นอะไรเลยคู่เหรอ
ได้ได้ได้เดี๋ยวไฮไลท์จะจัดให้นะไฮไลท์นะ
ไปศาสตร์
เดี๋ยวผมซัดแม่งหัวแตกเลยไฮไลท์อ่ะ มามาดิ มาดิโดนหัว
มหาวิทยาลัย
มาดิอะไรวะฮะแอคอะไร หืม หืมหืมหืม มันแอคนะทุกคนจัดการแม่งให้นะทุกคนหัวแตก วิ่งมา วิ่งไปแล้วครับฝั่งนี้ พร้อมหรือเปล่า เออเดี๋ยวเดี๋ยว มาดิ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 มามามา มาดิมาดิเอามันกดไม่ติดกดไม่ติด ทุกคนครับผมไม่ต่อยหัวแล้วไม่ไม่ไม่อย่ามาเกินเลย แต่ผมจัดการแม่งให้นะทุกคนเนี่ย ไอ้พวกนี้แม่งเจอกู มา มาดิ มาดิ โอ้โหไม่กล้า ทางขวาทางขวาทางขวา แต่กูลั่นให้นี่นี่เจ๊นี่จบไอ้พวกนี้ มันต้องเจอนะพวกนี้นะ หัวแตกหมด โอ้ตรงนี้นะทุกคนครับ เอ๊ะเดี๋ยวการ ไม่สนใจเราตอนนี้วิ่งจุกมา อันใดกองหนึ่ง ของน้ำมนต์น้ำมนต์ หัวแตกไปดิ โอ้โหแม่งเหมือนแอคไอ้ให้มันเก่งเจอกูเอาจริงเป็นไงล่ะสภาพ สภาพเป็นไก่ ไหน แล้วไก่ต๊อกต๊อกอยู่ไหนแล้วไก่ต๊อกต๊อก ไหนวะสภาพไก่ต๊อกต๊อกอยู่ไหน เออเรียกเรียนนะ อ๋อไก่ต๊อกต๊อกนี่ โอ้ไก่ต๊อกต๊อก ทำได้เลย เอาไปแน่ นี่นี่ล่ะ โอ้โหมันเก่ง งัดเป็นลูซี่หัวแตกเลยลูซี่เออ หัวเบิ้ล โอเค ไม่ใช่นะทุกคนนะ นี่ไหนวะ ยิงขึ้นบนนะ แตกครับ ไก่ แบบทำเป็นเฟี้ยวนะฮะตอนนี้ผมต่อยมานะทำแบบ แอ๊กแอ๊กอืมจัดการให้ จบเกม มาอีกตาหนึ่งแล้วกันนะทุกคน รอบนี้ไม่ได้ไม่ได้มาต่อยหัวคน มาแบบเฉยๆมาต่อยหัวแบบ ต่อยหัวไม่ได้ตักตาเลยกูทำไมตอนที่กูไปวอร์มมันมันต่อยหัวโดนดีจังวะ จนโมโหแม่งเล่น sniper ก็เล่นเวกเตอร์ผมไม่ไหวนะแต่การแม่งให้เลยตอนนั้นที่ผมไปวอร์มมา แค่เวกเตอร์แค่มันจะต่อยหัวแตกยังไงมันต้อง snipe ต่อย
อะไร
ลูซี่เหมือนเดิมครับ
อะไร
ผมไม่รู้ว่าเขาจะมาหาผมนะ
อะไรพูดถึงอะไร
ผมรอก่อน
ทำไม ได้เลย
เดี๋ยวดูก่อนนะ
ไม่ยังไม่ทำเลย
เอ้ายืนนิ่งทำไมอ่ะโอ้
ไม่หนึ่งตัว ถ้าทำทำไมกูไม่ต้องบอก
มันสามารถตั้งได้แล้วนะ ต่อยก็เป็นไงเฮ้ย
เวลาช้าเป็นเวลาเล่นเกมเลย
มาดิเฮ้ย ออกเกมดีกว่าผมว่า ไม่เล่นนะทุกคนนายนี้ไม่เล่นไม่สนุกเข้าทำไมกันก็ไม่รู้นะ ออกเกมแม่งเลยเข้าใหม่ แต่หัวพี่ก้าแม่งโล้นมันรู้สึกแปลกๆนะ แต่ผมบอกเลยแม็กซิมอะหน้าตาเหมือนไทตามะสุดละเออ มาแต่งไทตามะแม่ง โอ้ไม่มีว่ะโอ้จบแล้วอูซี่กู กินไฟก็ได้วะ แต่ไฮไลท์หรือเปล่า ว่าแล้วไฮไลท์ปึ๊บนะ วิ่งวิ่ง แอคไปหนึ่งทีแอคมองบนฟ้า ไปครับอุ้ยเดี๋ยวกลับบ้านดีกว่าหกโมงแล้ว นะฮะแน่งเนียนนี้ นี่เฮ้ย นี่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 ดัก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  ทำแม็ก ทำแม็กเหรอ อยู่ไหน เฮ้ย ซัดหัวเข้าให้ดิเฮ้ยอัดตัวละอัดตัวละเริ่มอัดตัวละสายไฮไลท์เริ่มอัดตัวละ เออกูแตกเลย ไม่ค่อยดึงไฟอะผม อืม ได้ถ้าผมจะมาแล้วผมจะไปสแกนน้ำหัวเลย โอเคเนาะ เอาแล้วครับมันอัดตัวแล้วครับจังหวะนี้ จากไฟให้เราเฮ้ยแดงๆว่ะ อ๋อมันจะมานั่งดักกล่องครับ เดี๋ยวกูดักด้วย นั่งแบบนี้ครับ ปัง เอ้ยไม่ไหวแล้วทุกคนมันไม่ไหวแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับน้อง
อัดตัวดูใช่ไหม ได้เลยจัดให้ตอนนี้ผมจะไม่เล่นแล้วนะ โอเคนะ อุ้ม เฮ้ยเฮียกูแพ้ป่ะ ไม่ได้ไม่ได้ นี่ พร้อมละ ยืมพี่ นี่
จะไปได้มาเป็น ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย ลนลนลนแล้วกู
เปิด YouTube ดูไม่มีเหรอวะ
อ่าฮ่า Oh, no! อะไร
อ๋อ กูทำอะไรเป็นกูเปิด YouTube ดูหมดเลยนะ
ไม่เป็นไรนะทุกคนคลิปนี้ก็จบไปนี้นะตอนนี้แพ้เฉยเลยครับผมไปพลาดเอง โอเคครับที่นี้ขอเปลี่ยนแค่นี้ครับ